ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้นะครับผมจะมาเปลี่ยนล้อแม็กด้านข้างรถพ่วงข้างนะครับ หลังจาก ล้ออันนี้นะครับเปลี่ยนไปแล้ว ใช้มาแล้ว2 ปีนะครับ เบ้าลูกปืนที่ล้อแม็กนะครับมันจะแตก ก็ใช้ตามภาษาแบบ sidecar rider นะครับ คือ ทางรถของเราเนี่ยจะใช้งานหนักมากทั้งบรรทุกคนบรรทุกข้าว เราถึงเวลาเปลี่ยนกันแล้วนะครับมันแตกหมดเลย เรามาเริ่มเปลี่ยนกันเลยนะครับ อุปกรณ์ในการเปลี่ยนล้อแม็กนะครับก็จะมี ค้อน ประเจเบอร์17 2ตัว แล้วก็เหล็กงัดยาง2ตัว มาเริ่มทำกันเลยครับอันดับแรกนะครับใช้ประเจเบอร์17นะครับขันน็อตตัวเมียด้านในนะครับ ข้างในจะมีบูช2ตัวนะครับ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาด้านใน แล้วก็จะมีบูชด้านในอีก1ตัวตัวยาวนะครับ เอาล้อออกมาแล้วครับ สภาพล้ออันเก่าที่ถอดออกมานะครับ ฝั่งนี้ยังไม่แตกนะครับยังไม่พัง แต่ฝั่งนี้ เป้าที่ใส่ลูกปืนนะครับแตก ซ่อมไม่ได้นะครับต้องเปลี่ยนอย่างเดียว ครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นล้อแม็กอันใหม่นะครับที่ซื้อมาในราคา900กว่าบาทนะครับ ชุดล้อแม็กก็จะแถมลูกปืนมาให้นะครับทั้งซ้ายและขวาทั้งสองด้าน ครับเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนเอายางนอกยางในออกเพื่อที่จะไปใส่ล้อแม็กอันใหม่นะครับ ครับต่อมาเราจะปล่อยลมยางออกนะครับ เอาเศษไม้หรือว่า ปลายตะปูก็ได้นะครับ กดไปที่จุกลม เพื่อให้ลมออกนะครับ แล้วใช้ประแจเบอร์ 12 นะครับ ขันน็อต ตรงหัวจุกลมออกนะครับ ออกมาแล้วครับ หลังจากนั้นนะครับใช้เหล็กงัดยาง2อันนะครับ ทุกคนไม่เคยทำนะครับจะยากหน่อยนะครับ ขั้นตอนนี้ ยางมันจะแข็งหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นยางใหญ่ ต่อไปเป็นการถอดยางนอกออกจากแม็กอันเก่านะครับ มันจะติดหนึบเลยครับ ต้องกดลงไปก่อน กดลงมาเลยครับ เรียบร้อยครับนะครับเราก็สำรวจดูว่าข้างใน ยางนอก มีหนามมีตะปูมีเศษเหล็กเศษหินหรือเปล่านะครับ ถ้ามีแล้วก็เคาะออกนะครับ ป้องกันมันไปตำยางในนะครับ ต่อไปนะครับเอา ยางนอกใส่ไปที่ล้อแม็กอันใหม่นะครับ ใช้เหล็กงัดยางนะครับ ค่อยๆงัดไปทีละนิดละนิด ได้แล้วครับหนึ่งด้านครับหลังจากใส่เสร็จด้านหนึ่งแล้วนะครับก็พลิกกลับมา ครับต่อไปเป็นการใส่ยางในนะครับ แล้วก็ใช้น็อตเบอร์ 12 นะครับ ขันไปที่จุกลมนะครับ ปล่อยลมออกอีกนะครับลมยังออกไม่หมด ไม่งั้นมันจะใส่ยากนะครับ แล้วเราก็ดูนะครับว่า ยางในมันพับหรือเปล่า อย่าให้ยางในพับด้านในนะครับ ครับหลังจากเราดูยางในเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าไม่มีรอยพับ แล้วก็ขันน็อต พอตึงๆมือนะครับน็อตที่จุบลม ต่อมาเราจะทำการงัดยาง นอกให้เข้าไปนะครับ ครับเป็นอันเสร็จนะครับ ต่อไปแล้วก็จะไปสูบลมนะครับ
โอ้ย หนักนี่ แต่จะนี่จักโลเนาะนี่ โลเท่าไรนี่
ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนล้อแม็กรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนะครับ